สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่มีรักคอบอลทุกท่านนะครับอยู่โค้ชดำเหมือนเดิมนะครับโปรแกรมบอล6คู่คืนนี้โค้ชดำหยิบยกมาฝากนะครับก่อนที่ไปพูดถึงกันนะครับเห็นคลิปทางนี้อย่าลืมฝากกดหัวใจกดติดตามให้กับโค้ชดำด้วยนะครับหรือว่าคิดยังไงอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามากันนะทุกคนส่วนใครที่อยากจะไปดูแนวทางในเรื่องฟุตบอลมันเพิ่มเติมที่มากของในช่วงนี้ทุกคนแค่ปัดขวาครับใต้โปรไฟล์จะมีข้อความอยู่เล็กๆทุกคนลองอ่านสักนิดแล้วไปอยู่ในชมรมด้วยกันกับโค้ชดำนะครับโค้ชดำการันตีเหมือนเดิมครับความสดชื่นการันตีความมั่นคงครับทำไมโค้ชดำถึงกล้าการันตีขนาดนี้ในทุกคลิปทุกคนเพราะว่าสิ่งที่ทุกคนจะได้ในชมรมไม่ว่าจะเป็นพวกตัวเน้นช่วงการตลาดสดแบบฟินๆ24 ชั่วโมงแล้วยังไม่ได้พอเท่านั้นทุกคนจะได้สัมผัสบรรยากาศใกล้ชิดทั้งเหล่ากูรูเหล่าเซียนบอลและก็ยังมีเหล่าอินฟูชื่อดังอีกมากมายที่คอยคัดสรรและก็วางแนวทางไว้ให้กับทุกคนครับใครอยากได้อยากตามไปตามกับโค้ชดำมาได้ในชมรมแค่ปัดขวาใต้โปรไฟล์หรือว่าจะดูที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับสำหรับผลงานเมื่อวานที่ผ่านมาโอ้โหต้องบอกเลยว่าฟินฟินกันไปครับมีพลาดไปแค่ลิเวอร์พูลตัวเดียวนะครับสำหรับผลงานเมื่อวานสำหรับด้านของสเปอร์เลยตัวแรกนะครับโอ้โหมาตามนัดครับจบไป 2-1 ฟินฟินกันไปอาร์เซนอล 2-0 ก็ถือว่ากินไปครึ่งหนึ่งครับสำหรับด้านของแมนยูนะครับก็ต้องถือว่าโอ้โหมาตามนัดครับ 2-0 แบบพอดีคำแล้วก็ในส่วนด้านของลิเวอร์เมื่อวานต้องยอมรับที่น่าเสียกันไปนะครับโอ้โหโดนไป 2-1 แล้วก็โดนนาทีบาปจากเมื่อก่อนเป็นตัวเองที่ทำชอบเขาให้โดนนาทีบาปแต่วันนี้กลับมาโดนนาทีบาปซะเองนะครับสำหรับด้านลิเวอร์ก็ต้องยอมรับที่น่าเสียกันไปบาเยิร์นมิวนิกครับเมื่อวานก็มาตามนัดแบบฟินๆ 3-0 กันไปเลยนะครับแล้วก็เรอัลมาดริดก็จบไป 3-1 แบบพอดีคำเมื่อวาน 6 คู่นะครับมาตามนัด5นะครับพลาดไป 1ก็ต้องยอมรับที่น่าเสียไปก็ต้องยอมรับว่าฟินๆกันไปส่วนสำหรับในค่ำคืนนี้ครับวันอาทิตย์ไม่มีเหงาเหมือนเดิมครับไปดูที่โปรแกรมฟุตบอลลีกเหมือนเดิมครับไปดูที่ตัวแรกในคืนนี้ 2 ทุ่มตรงสำหรับหน้าเอเวอร์ตันคืนนี้จะเปิดบ้านต้อนรับเยือนของคริสตัลพาเลซกระแสมาแปลกมากให้ที่เอเวอร์ตันดูดีกว่าเมื่อเช้าแต่ว่าตอนนี้ขยับลงมาที่นอนตัวไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องกระแพงแต่ถ้ามองในอีกแง่นึงก็ไม่แปลกครับที่กระแสจะมองที่เอเวอร์ตันเพราะว่าหนึ่งเลยพาเลซเองก็เพิ่งเล่นมาในบอลถ้วยเพราะฉะนั้นในกระแสตรงนี้ก็เลยไม่แปลกนะครับผลงานคู่นี้เจอมานะครับ2เกมให้หลังหรือว่าถ้ามองย้อนไปในปีที่แล้วนะครับก็เป็นด้านเอเวอร์ตันเหมือนบอลมันจะแพ้ทางกันยังไงไม่รู้ทุกคนฤดูกาลที่แล้วเป็นทางด้านของเอเวอร์ตันชนะพาเลซทั้งไปทั้งกลับแล้วก็ประกอบกับผลงานฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าทางด้านของเอเวอร์ตันเองผลงานใน4เกมที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ดูหวือหวานะมีเสมอไป2เกมแล้วก็แพ้ไป2เกมไม่ชนะใครมาเลยในส่วนผู้มาเยือนทางด้านของคริสตัลพาเลซตอนนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าโอ้ผลงานช่วงนี้ 3-4 เกมให้หลังเนี่ยมาดีมากยิ่ง3เกมล่าสุดและก็ล่าสุดไปเล่นบอลถ้วยมาก็ชนะมา 2-0 เกมในลีก2เกมชนะด้านของลิเวอร์พูลและก็ชนะด้านเวสต์แฮมมาตอนนี้อยู่ในผลงานที่กำลังมีความมั่นใจแต่ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยในเกมล่าสุดที่เพิ่งเล่นมาในวันที่2นี้นะครับเพิ่งพักได้มาแค่3วันแต่อย่างไรก็ตามครับแนวรับของเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันเองครับก็ยังมีตัวติดโทษแบนไปด้วยและก็เป็นตัวแนวรับสำคัญพอสมควรเพราะฉะนั้นเกมนี้ยังมองว่าพาเลซยันอยู่และก็จะชนะได้ในเกมนี้สำหรับพาเลซคู่แรกมองพาเลซครับสำหรับคู่2ครับไปดูที่แอสตันวิลล่าครับคืนนี้จะเปิดบ้านต้อนรับอย่างเบอร์ลี่กระแสคู่นี้ให้ดูดีกว่าที่ในส่วนด้านของเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าอยู่แล้วนะครับฤดูกาลนี้ต้องยอมรับเลยว่าในส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างเบอร์ลี่เนี่ยเป็นทีมที่ขึ้นชั้นมาแล้วก็เหมือนจะไม่ได้อยู่ในคลาสตรงนี้เลยนะครับผลงานทางด้านของเบอร์ลี่เนี่ยต้องบอกก่อนว่า 4-5 เกมแล้วนะครับไม่ชนะใครมาเลยแล้วก็มีเสมอมาแค่เกมเดียวเท่านั้นและนอกนั้นเป็นแพ้ไปหมดเลยนะยิ่ง2เกมล่าสุดโดนซิตี้ไป 5-1 นะครับเจอคาร์ดิฟในคาราบาวครับโดนไป 2-1 นะครับก็ถือว่าเจ้าตัวยังไม่พร้อมที่จะเล่นในพรีเมียร์นะครับแล้วมาเจอกับแอสตันวิลล่าในผลงานช่วงนี้3เกมที่ชนะมาแบบติดทั้งไปเล่นในยูโรปาลีกนะครับแล้วก็เล่นในลีกอีกผลงานก็ยังดูดีด้วยเพราะฉะนั้นในเกมนี้ครับในบ้านวิลล่าไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลย2ประตูคืนนี้วิลล่ามีให้เห็นครับสำหรับในคู่ที่2สำหรับคู่ที่3ครับทุกคนไปดูที่วูล์ฟแฮมป์ตันคืนนี้จะเปิดบ้านต้อนรับเยือนของไบรตันครับกระแสคู่นี้ให้ดูดีกว่าที่เกมหลังบ้านของไบรตันในโจทย์บังคับแค่ปอปาตะกลมนะครับผลงานคู่นี้เจอกันมาต้องยอมรับเลยว่าไม่ว่าจะเป็นผลงานที่3เกมให้หลังนะครับเป็นไบรตันที่ทำผลงานมาได้ดีกว่าใน3เกมเป็นไบรตันชนะไป2และก็จบเสมอกันไป1เกมผลงานเจ้าบ้านอย่างวูฟฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทมาไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับผลงานใน5เกมที่ผ่านมาแพ้ไป3แล้วก็ชนะมาแค่เกมในคาราบาวครับแต่ถ้ามองในเกมลีกวูฟเองก็ถือว่ายังไม่ชนะมาผลงานในเกมในบ้านเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าโอ้โหวูฟฤดูกาลนี้เล่นในบ้านแย่มากๆครับในบอลลีกเนี่ย3เกมเจอลีดเจอเอเวอร์ตันเจอแมนซิตี้ในบ้านเนี่ยไม่ชนะเลยนะครับแพ้มากๆเลยเพราะฉะนั้นในกระแสตรงนี้ไม่แปลกครับที่ไบรตันผลงานช่วงนี้ดูดีกว่าด้วยแล้วก็กำลังแรงใจกำลังมาดีด้วยผลงาน2เกมชนะด้านของเชลซีมาด้วยในเกมล่าสุดเพราะฉะนั้นในเกมนี้ไบรตันเองนะครับถือว่ามีของดีมาฝากในเกมนี้มองหลังบ้านไบรตันไม่เสียหายครับสำหรับคู่ที่3ตรงนี้สำหรับคู่ที่4แมนซิตี้คืนนี้จะบุกเบียร์หน้าของเบรนท์ฟอร์ดวันนี้กระแสให้ดูดีกว่าในเกมหลังบ้านของแมนซิตี้ในโจทย์บังคับอยู่ที่1ประตูนะครับ1-2สำหรับผลงานคู่นี้ต้องบอกว่าเกมที่เคยเจอมาใน3เกมให้หลังเป็นแมนซิตี้ชนะไปทั้งหมดใน2เกมแต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยยันเสมอกันไปที่ 2-2 นะครับในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดในส่วนผลงานเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดเองผลงาน3เกมที่ผ่านมาชนะ1เสมอ1แพ้1แล้วก็ประกอบกับด้วยผลงานในคาราบาวครับเองเจ้าตัวก็เพิ่งชนะด้านของแอสตันวิลล่ามาในการผ่านเข้ารอบต่อไปก็ถือว่าทำผลงานมาได้ดีนะสำหรับด้านของเจ้าบ้านส่วนผู้มาเยือนด้านของแมนซิตี้เองในช่วงนี้ถือว่าฟอร์มกำลังกลับมาอยู่ในฟาก5เกมให้หลังเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ชนะมาทั้งหมด3เกมเสมอไป2เกมล่าสุดไปเยือนโมนาโกในศึก UCL ก็ยันเสมอมาเกมในลีกในบ้านชนะเบอร์ลี่มา 5-1 ก็เสมอกับอาร์เซนอลไปด้วยแล้วก็มีชนะด้านของแมนยูมา 3-0 แล้วก็ถือว่าผลงานทางด้านของผู้มาเยือนอย่างแมนซิตี้ยังอยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นในกระแสตรงนี้ต้องบอกว่าแมนซิตี้ด้วยผลงานตรงนี้แล้วก็แรงใจอย่างฮาแลนด์ที่กำลังมีความมั่นใจมากๆในตอนนี้ด้วยเกมนี้แมนซิตี้ดูดีกว่ายังไงก็ไม่เสียหายครับเกมนี้คู่ที่4มองแมนซิตี้ครับสำหรับในคู่ที่5ครับไปดูในส่วนด้านของกันโชซิไลตี้กันหน่อยไปดูที่ทางด้านของนาโปลีคืนนี้จะเปิดบ้านต้อนรับเยือนของเจนัวในโจทย์นะครับอยู่ที่2ประตูครับ1ยก2ขีดสำหรับผลงานคู่นี้ที่เจอกันมาต้องยอมรับเลยว่าเป็นเกมที่ยันจะจบเสมอกันไปซะมากกว่านะครับผลงาน3เกมเจอกันมาจบเสมอไป2เกมและก็มีนาโปลีชนะมา1เกมแต่อย่าลืมครับฤดูกาลนี้โอ้โห เดอะบอยฮอยลุนเข้าขากันมากนะครับเกมล่าสุดไปเล่นในยูฟ่าก็ชนะมาด้วยและก็ประกอบกับผลงานเกมในบ้านของนาโปลีฤดูกาลนี้ในบ้านนา clean sheet มาทั้งหมดเนี่ย5เกมให้หลังเนี่ยในบ้าน clean sheet มาทั้งหมดใน3เกมนะก็ถือว่าผลงานมาได้ดีมากๆในส่วนด้านของนาโปลีเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่ยังการันตีได้ว่าเกมในบ้านของนาโปลีมีแน่นอน1ประตูไปลุ้นประตูที่2ได้เลยครับสำหรับคู่นี้มองนาโปลีไม่เสียหายครับสำหรับคู่ที่6ทุกคนคู่สุดท้ายครับไปดูที่ลาลิกาสเปนหน่อยบราเซโลนาคืนนี้บุกไปเยือนด้านของเซบียากระแสคู่นี้ดูดีกว่าที่บราเซโลนาในโจทย์ครับอยู่ที่2ประตูเหมือนกันสำหรับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของเซบียาจะแพ้ทางทางด้านของบาร์เซโลนาแบบ 100% เลยก็ว่าได้ถึงแม้ว่าผลงานทางด้านของเซบียาเองผลงานใน5เกมที่ผ่านมาจะชนะมาทั้งหมดใน3เกมเสมอมา1แต่ก็แพ้มา1นะครับแต่ถ้าพูดถึงเกมที่ผ่านมาในบ้านเนี่ยเจอบียาร์เรอัลเจอเลเช่เจอเกตาเฟ่ผลงานในบ้านไม่ได้สู้ดีนะมีเกมหลังบ้านที่จะดูดีกว่าซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับบาร์เซโลนาที่ผลงานเกมล่าสุดเพิ่งแพ้ให้กับปารีสมาในศึก UCL แล้วก็ต้องมาโฟกัสในเกมลีกอีกก็ต้องบอกว่าตอนนี้ในลีกนะครับพูดถึงว่าทางด้านของบาร์เซโลนาอยู่อันดับที่1ของตารางเพิ่งห่างจากเรอัลมาดริดมาได้แค่แต้มเดียวเพราะฉะนั้นในกระแสตรงนี้ไม่ได้อยู่ในโซนปลอดภัยที่จะขึ้นเป็นแชมป์รักษาแชมป์ไปได้อีกเพราะฉะนั้นกระแสตรงนี้บาร์เซโลนามันมาแรงมากๆในเต็มตัวคืนนี้บาร์เซโลนายังไงก็ต้องเก็บ3แต้มตรงนี้ไปให้ได้คู่ที่6คืนนี้มองบาร์เซโลนาไม่เสียหายครับ6คู่ตรงนี้ทุกคนชอบตัวไหนจัดขัดคู่ไหนสวนหรือว่าคิดยังไงอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามากันนะครับและก็ส่วนใครอยากจะไปลุยแนวทางในเรื่องฟุตบอลที่มันเพิ่มเติมที่มากกว่าตรงนี้ทุกคนแค่ปัดขวาตาโรไฟตามโค้ชดำเข้าได้สำหรับตรงนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวโค้ชดำขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันชลมครับสวัสดีครับ